ไม่ได้มาเล่นๆนะคะเนี่ยล่าสุดมีการเปิดเผยเป็นการเฉลยแล้ว รูปเบื้องหลังท่ามกลางสายฝนที่เห็นกัน เบื้องหลังที่เปิดเผยออกมาล่าสุดก็คือเป็นการถ่ายกันท่ามกลางสายฝนที่เห็นกันก่อนหน้านี้ล่าสุดสไตลิสต์และก็ผู้กำกับภาพทางฝั่งของเกาหลีเขาได้มีการลงคลิปนี้นั่นก็คือเป็นการเฉลยว่าเป็นงานของบุการีพอยก็คือเขาจะมีการถ่ายตรงกำแพงที่เห็นหลายๆคนไปยืนก่อนหน้านี้ค่ะว่าเอ๊ะน้องลิซ่าถ่ายงานอะไร หรือว่าถ่ายงาน BLACKPINK หรือเปล่าสรุปว่าเป็นงานของน้องลิซ่านี่เลยค่ะที่เปิดเผยออกมาล่าสุดถ่ายตรงกำแพงมีต้นไม้ใบหญ้าฟ้าครึ้มสีเทาๆแต่ว่างานออกมาอย่างกับถ่ายหนังในสตูดิโอแน่ปังมากแม่ที่ฝนตกวันนั้นสรุปก็คือถ่ายงานบุการีของน้องลิซ่านี่เองไม่ใช่วง ในคลิปนี้ดูเหมือนว่าพี่ๆทีมงานนี่ค่ะเขากำลังแบกอะไรสักอย่างนะเพื่อนๆขนอะไรต่างๆไปที่บริเวณกำแพงนั่นเองนะคะ และก็จะมีเก้าอี้ที่น้องลิซ่านั่งถ่าย โดยในคลิปนี้เซตที่ถ่ายเขาก็มีการโชว์ให้ได้เห็นโซฟาที่น้องลิซ่าถ่ายด้วยนะ เป็นชุดที่น้องลิซ่าใส่สีขาวๆนั่นเองปังสุดๆไปเลย ซึ่งสตูดิโอครั้งนี้ค่ะก็คือ Go One Tear เพราะว่าใน bio IG นะคะเขามีการแนะนำตัวเองเอาไว้ว่า Go One Tear Studio ซึ่งรอบนี้ก็เรียกได้ว่าทำถึงทำปังนะคะเกาหลี เพราะว่าภาพที่ถ่ายออกมาคือ mood and tone ดีมากๆเลย แล้วก็อย่างที่เห็นค่ะว่าทีมงานตั้งใจกันมากๆนะคะ ท่ามกลางฝนตกใส่ผ้ากันฝนก่อนหน้านี้ก็นึกว่าถ่ายอะไรเกี่ยวกับ BLACKPINK หรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่ ถ่ายของน้องลิซ่านี่เอง อย่างไรก็ฝาก engage ทุกช่องทางกันด้วยนะคะ เพราะว่าทีมงานเขาตั้งใจกันมากๆ แม้ว่ามากับสายฝน แต่ว่าความสวยความปังก็คือสุดยอดมากๆค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.